안녕하세요 เดโช입니다 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกเช่นเดิม เป็นไงบ้างทุกคนสบายดีกันไหม วันนี้เราก็จะมา unbox นาฬิกาที่เราสั่ง pre-order มาจากดิสนีย์แลนด์นะทุกคน ซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็เห็นจากปกคลิปไปแล้ว มันก็คือนาฬิกาจากการ์ตูนเรื่อง Lady and the Tramp นะทุกคน ซึ่งเป็นการ์ตูนหมาที่เราชอบมากๆเลยนะทุกคน เราอ่ะเพิ่งเคยดู Lady and the Tramp เมื่อ 2 เดือนที่แล้วอ่ะ คือดูครั้งแรกนะทุกคน 2 เดือนที่แล้ว จริงๆอ่ะเคยเห็นการ์ตูนมันแบบผ่านหน้าผ่านตามาบ่อยมาก แต่คือแบบไม่อยากดูอะไรอย่างเงี้ยทุกคน จนแบบว่าภาคหลังๆเนี่ยชอบของที่มันมาจากการ์ตูนเรื่องนี้มากทุกคน เพราะว่ามัน art แล้วพอเราได้ดูใช่ปะโอ้โห คือแบบลายเส้นเอยหรือแบบเนื้อเรื่องเอยทุกอย่างมันดีไปหมดเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดของเราและคือขึ้นแท่นในใจเราเลยเรื่อง Lady and the Tramp ทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามา unbox ของกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็แกะซอง bubble อะไรต่างๆที่ห่อน้องนาฬิกามาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาดูเจ้าตัวกล่องของนาฬิกากันก่อนเลยดีกว่าว่าดีไซน์มันเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมอ่ะคือตอนนี้รู้สึกว่ากล่องมันก็แอบใหญ่อ่ะพื้นที่ในการถ่ายก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวเราขอขยับกล้องมาหน่อยโอเคปะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเจ้าดีไซน์กล่องกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างกล่องมีความคลาสสิกมากเลยทุกคนเป็นลายเส้นที่มันแบบยุคแบบ50 60อะไรประมาณนี้เลยอะทุกคน ก็ข้างกล่องก็นี่เลยเอ้าอันนี้มันเป็นนาฬิกาครบรอบ 70 ปีของการ์ตูนเรื่อง Lady and the Tramp นะทุกคน ซึ่งแบบเร็วเนาะแป๊บเดียวการ์ตูนเรื่องนี้ก็เป็นตาเราได้แล้วอะอายุ 70 แล้วทุกคน ข้างหลังกับข้างหน้าก็มีเหมือนกันเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะบอกเป็นราคาที่เขาขาย อันนี้น่าจะมีผลิตที่ญี่ปุ่นนะทุกคน แล้วก็กระจายส่งไปที่ดิสนีย์แลนด์ต่างๆ แต่ที่แน่ๆ แล้วว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะมี แต่ตอนนี้ของหายากมากนะทุกคน มันอาจจะหาได้อยู่จากคนที่กดเอามาปล่อย เดี๋ยวเราก็นี่ด้านตูดกล่องโอ้มีภาษาไทยเขียนด้วย ระวังไม่ใช่ของเล่นเป็นสิ่งของตกแต่งเท่านั้น โอเคทุกคนก็กล่องก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเรือนนาฬิกาที่อยู่ข้างในกล่องนี้กันเลย ตื่นเต้นอ่ะ กลัวกล่องพัง คือเราจะเก็บกล่องไว้นะทุกคนเผื่ออนาคตปล่อย แต่คิดว่าไม่น่าปล่อยหรอก ของหายากฮะ ของ rare โอ้ ข้างในก็จะมีโฟมมาทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเราแกะโฟมคือห้องเราเละแน่ๆเลย อะไรที่มันบรรจุโฟมมันนี่คือแบบ แต่ก็ต้องเนาะ มันจะมีอะไรในการบรรจุที่ดีได้กว่าโฟมแล้ววะ เบามากนะทุกคน ข้างในกล่องก็จะมีเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเอาจริงๆเรายังไม่ได้เตรียมถ่านมาเลยนะเนี่ย ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะส่งถึงบ้านเร็วขนาดนี้ คือทางร้านเพิ่งส่งให้เราเมื่อวานเองนะ อันนี้ก็จะเป็นใบ cer ต่างๆทุกคน เห็นไหม เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย มาเดี๋ยวเรามาแกะโฟมที่ห่อกันต่อเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็แกะน้องโฟมอย่างปราณีนะทุกคนเพื่อแบบไม่อยากให้เศษโฟมมันกระจายทั่วห้องอ่ะ นี่คือเปิดมาก็เปิดผิดด้านซะแล้วฮะ เป็นด้านหลังของนาฬิกาเอาจริงโอ้มันก็แอบหนักอยู่นิดนึงนะพอได้จับของจริงแล้วอ่ะนี่ในกล่องก็จะมีอยู่แค่นี้เลยทุกคนแค่เจ้าตัวนาฬิกาแล้วก็ไอ้เข็มของนาฬิกาที่ห้อยอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบให้ดูกันอีกที มาก่อนที่เราจะให้ดูเจ้าตัวเรือน เราก็มาดูเข็มห้อยต่องแต่งของนาฬิกากันเลยดีกว่า มันเรียกว่าห้อยต่องแต่งได้ไหม นี่ detail เดี๋ยวเราขอปรับกล้องให้มันใกล้ๆกว่านี้ก่อน นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเข็มห้อยนาฬิกานะทุกคนถ้ามันห้อยตูดมันก็จะเด้งติ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูอีกที แต่เรามาดู detail กันใกล้ๆกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเปเด็กนะทุกคนแล้วก็มีลูกของเลดี้กับแทมน่าจะใช่ลูกนะ เพราะว่าในเรื่องลูกของเลดี้ที่เหมือนเลดี้อ่ะเหมือนด้วยกัน 3 ตัวที่เหมือนเลดี้เลยนะ แล้วก็มีเหมือนแทมอยู่ตัวหนึ่งนี่ก็จะมีปั๊มเขียนว่าดิสนีย์ตรงนี้เลย งานดีอยู่นะทุกคน มันเป็นเหมือนเรซินนะผิวสัมผัสก็มีความแบบด้านๆบ้างแถวเนี้ยด้านๆแต่นี้จะเป็นมันๆนี่ก็จะเป็นเสา เดี๋ยวเรามาแกะดูเจ้าตัวเรือนของนาฬิกากันเลย แล้วมาดู detail กันด้วยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เหมือนเขาแกะเช็คแล้วมั้ง เพราะว่ามันต้องแกะเช็คใส่ถ่านหรือยังไม่ได้แกะวะ เออไม่รู้เหมือนกัน เผื่อนาฬิกามีปัญหาจะได้ส่งเคลมได้ทันทีนะทุกคน ทางร้านที่รับทีก็ต้องแกะเช็คดูก่อน ของจริงสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันก่อนดีกว่า ข้างหลังของนาฬิกาเรือนนี้ก็จะมีอย่างนี้นะทุกคน อันนี้ก็เอาไว้ห้อยกับผนังเรานะทุกคน แล้วก็ต้องเจาะแล้วก็เอาเนี่ยตัวห้อย ตรงนี้ก็คือตัวใส่ถ่านนะทุกคน ใช้ถ่าน AA 1 ก้อนนะฮะตรงนี้ตอนที่มันจะวิ่งติ๊ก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 น่าจะใช่นะที่เอาตรงนี้ห้อยเปล่าใช่หรือเปล่า อ๋อใช่อุ้ยตื่นเต้นนะนาฬิกาแบบนี้เราไม่เคยมีเลยนะ เราใฝ่ฝันมานานว่าอยากมีมากๆเลยนาฬิกาของดิสนีย์แล้วเรื่องนี้มันฉลองครบรอบ 70 ปีพอดีแล้วออกคอลเลกชันนี้มาแล้วซึ่งสวยมาก ด้านหลังก็จะมีนี่เลยเป็นปั๊มเหมือนกันนะทุกคนดิสนีย์ Made in China นะทุกคน ตื่นเต้นดูข้างหน้ากันดีกว่า รู้สึกรีวิวไม่ถนัดเลย ตอนนี้เรายืนรีวิวนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันมาที่ห้อยอ้าวเป็นลูกของเลดี้อีกหนึ่งตัวนี่ไงที่เราบอก รวมๆแล้วลูกเลดี้กับแทมที่เหมือนเลดี้ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะทุกคนนี่ 3 ตัวนี้เลย และอีก 1 ตัวก็จะเหมือนแทมอยู่ 1 ตัว ก็คือตัวนี้นี่เห็นไหมนี่อันนี้ก็คือลูกชายของแทมนะฮะที่เหมือนแทมอยู่ตัวเดียวและนี่อีกตัวหนึ่งลูกของเลดี้กับแทมที่เหมือนเลดี้เราจะพูดซ้ำกันทำไมวะ ข้างใต้ตูดมันจะเป็นตัวเปิดไฟ น่าจะใช้เป็นถ่านกลมๆอ่ะซึ่งเรายังไม่ได้ซื้อมาเลยนะทุกคนถ่านที่ใส่ข้างใต้ตูดของนาฬิกาเนี่ย ถ้าเปิดปิดก็จะมีไฟ โอเค เดี๋ยวเรามาดู detail เจ้าตัวเรือนนาฬิกากันเลยดีกว่า นี่ทุกคนเราก็มาดู detail ของเจ้านาฬิกาเรือนนี้แบบใกล้ๆกันเลยดีกว่านะ มันเป็นเหมือนเรซินหมดเลยนะทุกคน แล้วเหมือนแบบปั๊ม 3D ให้มันเหมือนแบบเนี่ยมันนูนออกมาอะไรเงี้ย นี่ดูข้างบน ซึ่งเราจำตัวละครไม่ได้นะทุกคนจำได้แค่เลดี้กับแทมเพราะว่าเราดูแค่ครั้งเดียวเลยทุกคน แล้วก็แบบว่าลืมชื่อตัวละครไปหมดเลย แต่ก็เป็นการ์ตูนที่เราชอบทุกคนเพราะลายเส้นมันน่ารักปรับได้ปรับจากข้างหลัง กี่โมงแล้วเดี๋ยวเราใส่ถ่านให้ดูนะ เฮ้ยแต่มันปรับยากจัง ยังไม่กล้าเล่นยังไม่กล้าเล่นอ่ะเดี๋ยวดู detail ก่อนเจ้าของร้านสปาเกตตี้ทั้งสองคนนะฮะ สวยมากอ่ะ และตรงนี้คือเปิดปิดไฟไฟมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวถ้าสมมติเราติดตั้งไฟอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกที แต่ตอนนี้ดู detail ของนาฬิกาก่อน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ Lady กับแทมกินสปาเกตตี้แล้วก็เป็นฉากจุ๊บๆกันเพราะว่าเส้นสปาเกตตี้ฮะ ดูดเส้นสปาเกตตี้แล้วก็แบบไปจุ๊บกันโดยบังเอิญ คือ detail ดีมากทุกคน สวยมากอะ่ะ เป็น 3D ที่แบบว่าออกมาจากนาฬิกาเนี่ยให้ดูข้างๆอีก นี่ อย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเขียนว่า Tony's Restaurant ก็คือชื่อร้านของสองคนนี้ ถ้าใครเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้ก็ควรเก็บนาฬิการุ่นนี้ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะ restock อีกหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขาบอกว่าไม่ restock แล้ว ก็คือต้องหาตามร้านที่กดมาเกินเท่านั้นนะทุกคน แต่ก็อาจจะมีราคา up หน่อย แต่นี้เราได้มาในราคาที่โอเคมาก เห็นคนปล่อยในราคาที่โอเค แล้วก็เลยรับน้องมาแบบไม่รีรอเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบไอตัวห้อยต่องแต่งอันนี้ด้วยนะทุกคน ใส่ยากอะคือต้องวางค่ะแล้วทำสองมือ น่าจะง่ายกว่า นี่ห้อยอย่างนี้จริงๆด้วย ทุลักทุเลมาก อันนี้ทุกคนเห็นไหม นี่มันจะห้อยข้างล่างอย่างนี้เลยนะ แล้วมันก็จะแกว่ง ติ๊ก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 อย่างนี้แน่เลย เห็นไหมอ่ะ เออ detail แม่งเลิศอะ ตอนเนี้ยเรากำลังเครียดอยู่ว่าเราจะแขวนไว้ตรงไหนดีระหว่างมุมโต๊ะทำงานกับมุมคอม แต่ตอนนี้เรามีมุมในใจไว้แล้วแหละ แต่ก็แค่แบบว่าอยากให้มันอยู่ในมุมที่มันเหมาะสมกับมันที่สุดอะไรอย่างเงี้ย นี่ทุกคนมุมที่เราอยากเอาไว้นาฬิกา มุมแรกก็คือมุมโต๊ะทำงานตรงนี้เลย มันก็จะอยู่ระหว่าง รูป Lady Tramp รูปหมีพูอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้เลย ก็คือมันก็จะแบบโต๊ะทำงานแล้วก็มีนาฬิกาใช่ไหมทุกคนกับอีกมุมหนึ่งและอีกมุมหนึ่งที่เราอยากเอานาฬิกาไว้ก็คือมุมโต๊ะคอมนั่นเองนะทุกคน ซึ่งเราอยากเอาไว้ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะดึงโปสเตอร์ตรงนี้ออกแล้วก็อาจจะติดไว้ตรงนี้ จริงๆอ่ะเราอยากเอาไว้มุมนี้มาก เพราะว่าหัวที่เรานอนอ่ะคือมันสามารถมองเห็นนาฬิกาได้ตลอดเวลาเลย แต่ถ้าเราเอาไว้ตรงมุมที่เราทำงานทุกคนอาจจะมองเห็นแค่ตอนเรานั่งทำงาน ตอนนอนเราก็อาจจะมองไม่เห็น ซึ่งอ่ะเราขอแล้วว่าเราอาจจะติดตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้คือมันน่าจะเหมาะแล้วมันทำให้เราได้เห็นนาฬิกาอย่างแบบว่าชื่นใจชื่นบานทุกคน เดี๋ยวถ้าเราเอานาฬิกามาติดกำแพงแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมกันอีกทีนะทุกคนว่าพอติดกำแพงแล้วว่านาฬิกาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ขอพูดเพิ่มเติมนะทุกคนไอ้ผ้าที่เห็นตรงเนี้ยคือทุกคนไม่ต้องดึงมันออกก็ได้นะ จริงๆอ่ะมันเอาไว้ดึงถ่านออกเวลาแบบว่าถ่านหมดแล้วดึงออกยากๆใช่ปะเราก็ถ่านลงไว้อย่างนี้ แล้วก็ดึงออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ช่วยในการดึงถ่านออกง่ายๆ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ได้นำนาฬิกามาติดที่ผนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือตอนแรกๆเราจะไว้มุมนี้ใช่ไหมทุกคน แต่เรารู้สึกว่ามุมเนี้ยมันมองนาฬิกายากเกินไปเวลาเราเล่นเกมหรือทำงานอะไรกับคอมใช่ปะเราก็เลยเอาน้องมาไว้มุมนี้ดีกว่า ซึ่งมันดีตรงที่แบบว่าเวลาเรามองขึ้นมาก็จะเห็นนาฬิกาอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราพามาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างเมื่อติดกับผนังแล้ว นี่ทุกคนลูกตุ้มก็จะยังส่ายเองแบบนี้เลยนะ ตอนแรกๆที่เราใส่ถ่านไปมันไม่ยอมส่ายไว้ทุกคน แต่เราต้องแบบว่าใช้มือดันช่วยมันหน่อยแล้วมันก็จะส่ายตลอดอย่างนี้เลย น่ารักมาก แล้วคือข้างใต้เรา ใส่ถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนถ่านที่เราใช้ก็จะเป็นถ่านก้อนนี้เลย นี่เป็นถ่าน LR44 3 ก้อนนะทุกคน ซึ่งมันจะเปิดไฟได้เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟให้ดูนี่ทุกคน อันนี้เราลองเปิดไฟของนาฬิกาให้ดูแล้วนะ มันก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ไม่ได้สว่างอะไรมากมายหรอก แต่ที่แน่ๆคือหน้าเลดี้เราคือแบบว่าสว่างมาก <laughs> สว่างกว่าแทมอีกแทมคือไม่สว่างเลยดีกว่า ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาติดไฟมาแค่ตรงเลดี้ คือมองจากในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะ มองด้วยตาเปล่าอะเราว่ามันสวยมากเลยทุกคน มันก็เป็นฟังก์ชันที่ดีที่เขาแถมมาให้เราก็รู้สึกว่าโอเคเหมือนกัน คือไฟมันจะเป็นรูปดาวนะทุกคน อยากให้ดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมมันจะเป็นรูปดาวเลย นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูโดยรวมนะที่นาฬิกาเราอยู่บริเวณนี้ จะมีรูป Lady and the Tramp ทั้งหมดเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีนี่ด้วย ฉากนี้ฉากกินสปาเกตตี้คล้องจองกับนาฬิกามากๆ คือฉากเดียวกันเลยแหละทุกคน นี่ดู นี่ฉากเดียวกันเดะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ ขนาดหน้าจอคอมยังเป็นรูปนี้เลยอะ แล้วคือเรามองถ้าสมมติเราเล่นคอมใช่ไหมเรามองดูเวลากี่โมงแล้ววะ นี่มันก็จะเห็นชัดทุกคน แต่ถ้าเราไว้ตรงเนี้ยมันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะมันจะเอียงๆหน่อย โอเคทุกคนคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ เป็นไงบ้างทุกคนชอบคลิปนาฬิกาติดผนังจากเรื่อง Lady and the Tramp ไหมมันสนองนี้เรามากทุกคน ซึ่งเราชอบคลิปนี้นะครับผม <laughs> ก็เราก็ขอจบคลิปแล้วนะบ๊ายบายทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วบ๊ายบาย